กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังเกาหลีดีๆ มาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วครับ กับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไปรับการทดลองของบริษัทยา เพื่อแลกกับเงินจนตัวเขากลายเป็นมนุษย์หัวปลา และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับการสปอยหนังเรื่อง Collective Invention เพื่อนรักหัวปลา ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เรื่องราวทั้งหมดมันเกี่ยวกับชายวัยรุ่นเกาหลีคนหนึ่งที่ชื่อว่าปากู เขามีสภาพท่อนบนเป็นปลาท่อนล่างเนี่ยเป็นคน และเมื่อ 5 ปีก่อนหลังจากที่เขาเปิดเผยตัวต่อเหล่าผู้คน มันก็ทำให้ตัวเขานั้นดังกระฉูดเพียงข้ามคืน บางคนก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นยอดมนุษย์ บางคนคิดว่าเขาเป็นพวกต้มตุ๋น บางคนคิดว่าเขาเนี่ยน่ารัก มีของรูปตัวเขาเนี่ยออกมาขายมากมาย บางคนก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นพระเจ้า บางคนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ คิดไปนู่น แต่บางคนเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจ ซึ่งก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องราวเมื่อ 5 ปีก่อนครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งหนังเนี่ยก็ตัดมาที่ชายชื่อว่าซังวอน อาชีพนักตัดต่อวิดีโออยู่ที่สำนักงานข่าวแห่งหนึ่ง เขากำลังนั่งดูวิดีโอมนุษย์ปลาอยู่ ซึ่งพอหัวหน้ามาเห็นก็บ่นเขาว่าเลิกดูวิดีโอพวกนี้ได้แล้ว เพราะไม่มีใครสนใจมนุษย์ปลาแล้ว เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า และหัวหน้าก็บอกว่ามีคนมารอพบเขา ซังวอนก็ได้มาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูจินครับ และที่เธอมาพบเขาเนี่ยก็เพื่อมาถามเขาว่ายังทำสารคดีมนุษย์ปลาอยู่ไหม ซึ่งมันก็คือวิดีโอที่เขานั่งดูเมื่อกี้นั่นแหละนะ แต่ซังวอนเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ทำแล้ว จูจินก็บอกว่าถ้าเขายังทำอยู่ อยากให้เขาทำต่อไปจนเสร็จก่อนที่เธอจะยื่นซองกระดาษบางอย่างให้เขา และหนังก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนครับ ตอนที่ซังวอนกำลังมาสมัครงานที่สำนักงานข่าว เขาเป็นคนที่มุ่งมั่น และอยากเป็นนักข่าวของประชาชน เพื่อตีแผ่ความจริง และเมื่อมาสอบสัมภาษณ์ หัวหน้าเมื่อเห็นเขาจบจากมหาลัยชื่อไม่ดัง ก็เลยยังไม่รับแต่ให้เขาเนี่ยไปลองสัมภาษณ์งานดูก่อน ซึ่งมันก็คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขียนกระทู้ขึ้นมาในอินเทอร์เน็ต บอกว่าแฟนของเธอเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ปลาจนทำให้เป็นกระแสอย่างมากบนโซเชียล ซังวอนก็ไม่รอช้าครับ รับงานทันที และก็รีบเดินไปเพื่อสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนั้น และเมื่อมาถึงก็ได้เจอกับจูจินนั่นเองครับ ซึ่งหนังก็ได้ตัดไปวันที่ปากูหรือมนุษย์ปลาเนี่ยมาหาเธอครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันนะ แค่เคยมีอะไรกันแค่ครั้งเดียว ปากูนั้นเล่าว่าเขาไปสมัครทดลองยาจากบริษัทผลิตยาเพื่อแลกกับเงิน 300,000 วอน แต่เมื่อเขาได้กินยาเข้าไป ร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แต่เขาเนี่ยก็ยังโดนจับทดลองต่ออีก เขาจึงหนีออกมาหาจูจิน เพราะไม่รู้จะไปไหน แต่จูจินเนี่ยก็เหมือนว่าเธอจะกลัวนะ ก็เลยแอบไปโทรหาบริษัทยาว่ามนุษย์ปลาเนี่ยอยู่กับเธอ ให้พวกเขาเนี่ยมารับ โดยเธอเนี่ยขอค่าตอบแทนอีกต่างหาก และเมื่อสังวรมาสัมภาษณ์จูจินครับเธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยขายมนุษย์ปลาคืนให้บริษัทแล้วทำให้สังวรเนี่ยงงเลยนะไหนว่าเป็นแฟนกันทำไมขายล่ะจูจินเลยบอกว่าเขากับเธอเนี่ยเป็นแค่คู่นอนกันคืนเดียวโดยทั้งคู่เนี่ยเจอกันในกองถ่ายละครปากูชวนเธอไปดื่มและก็ได้ลงเอยกันโดยการปั๊มปั๊มก่อนที่ปากูเนี่ยจะมาหาเธอในสภาพครึ่งบนเป็นปลาแต่สังวรเนี่ยเขาเนี่ยกลับบอกว่าไม่เชื่อซะงั้นครับคนอะไรเนี่ยจะกลายเป็นปลาได้ทำให้จูจินเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยจะพาไปพบเขาที่บริษัทยา และทั้งสองก็ปลอมตัวเป็นคนส่งอาหารไปข้างในบริษัทยาครับ และก็ผ่านยามเข้าไปได้ แต่เมื่อไปที่แผนกวิจัยเนี่ยประตูกลับล็อกทำให้จูจินเนี่ยได้ใช้ไฟแช็กจุดทำให้สัญญาณดับเพลิงเนี่ยร้องทำเอาคนในโรงพยาบาลเนี่ยหนีตายกันจ้าละวัน ทั้งคู่ก็ได้เข้าไปข้างใน แต่ยามเนี่ยก็ได้มาพบตัวพวกเขา และจูจินก็ได้เจอกับปากูมนุษย์ปลาทำให้สังวรที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับทำหน้าเหวอตกใจ ก่อนที่จูจินเนี่ยจะรีบเอากล้องเข้ามาถ่ายปากูมนุษย์ป่า เพื่อจะแฉบริษัทยานี้ และมันก็ทำให้ข่าวเนี่ยแพร่กระจายสู่หูประชาชนโดยเร็วครับหัวหน้าสังวรเนี่ยถึงกับรับเขาเนี่ยเป็นพนักงานชั่วคราว ยังไม่ประจำนะ และก็บอกให้เขาเนี่ยทำข่าวนี้ต่อไป ถึงจะได้งานประจำแต่ห้ามบอกใครว่าตัวเองเป็นนักข่าวจากที่ไหน สังวรก็ได้นำตัวปากูมนุษย์ปลาเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านก่อนครับ เพื่อจะทำการสัมภาษณ์เขา ซึ่งก็ยังไม่ได้ทันสัมภาษณ์นะพ่อปากูเนี่ยก็ได้เข้ามาตบหัวลูกขมำเลย และพ่อเนี่ยก็ได้ต่อว่าปากูที่ไปรับงานทดลองบ้าบออะไรแบบนั้น และก็ถามจูจินว่าเป็นอะไรกับปากู แต่จูจินเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะ ก่อนที่พ่อเนี่ยจะให้สังวรสัมภาษณ์ต่อ ตัดมาที่งานแถลงของบริษัทยาครับ ด็อกเตอร์ผู้ควบคุมทดลองยาเนี่ยเขาก็จะมาพูดแก้ตัวถึงการทดลองยาตัวใหม่ที่มนุษย์ปลากินเข้าไป เพราะว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่กลายพันธุ์ ซึ่งถ้ายาตัวนี้ผลิตสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้คนที่กินเข้าไปเนี่ยอิ่มข้าวถึง 3 วัน แถมยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อีก ซึ่งการมาแก้ตัวครั้งนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าสื่อมวลชนเนี่ยกลับเห็นดีเห็นงามกับตัวยาตัวนี้ เพราะว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะทำชื่อเสียงให้ประเทศอย่างมาก ดร.จุนเนี่ยถึงกับงงครับ สื่อเนี่ยไม่โจมตีอะไรซะงั้น และเรื่องราวปากูมนุษย์ปลาเนี่ยก็ยังมีคนให้ความสนใจอย่างมากครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้สะท้อนถึงสภาพความเป็นอยู่ในสังคม ที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ตกงานกัน แถมมีค่านิยมว่าต้องรับข้าราชการ จึงต้องหารายได้พิเศษกัน และทนายที่ชื่อคิมก็มารับคดีของปากูเพื่อฟ้องร้องบริษัทยา เขาเนี่ยก็เป็นทนายที่มีชื่อเสียง จากการสนับสนุนม็อบรักร่วมเพศ และพวกเรียกร้องสิทธิมนุษยชน ทนายคิมก็ได้พาพวกปากูเนี่ยมาคุยกันครับว่าจะต้องทำยังไงเพราะปากูเนี่ยตกเป็นเหยื่อของบริษัทยาน่าจะมีโอกาสชนะ แต่ว่าพ่อปากูเนี่ยก็ได้ถามเขาว่าแล้วเราเนี่ยจะได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ และนั่นมันก็ทำให้จูจินเนี่ยโกรธครับที่พ่อปากูนั้นหน้าเงิน แต่พ่อปากูเนี่ยก็บอกว่าเงินนั้นเนี่ยปากูเนี่ยต้องใช้เพื่อดำเนินชีวิตต่อ และต่อมาปากูเนี่ยก็ถูกนำตัวไปรักษาอยู่หลายที่ครับแต่ว่าหมอเนี่ยก็ได้สรุปว่าปากูเนี่ยได้กลายเป็นปลาเกือบสมบูรณ์แล้วไม่สามารถรักษาเขาได้เมื่อหมอคนรักษาไม่ได้ก็เลยต้องไปหาสัตวแพทย์แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็ล้มเหลวตามเคยเขาก็เลยต้องใช้ชีวิตต่อโดยกินอาหารปลาเป็นอาหารและเมื่อหมอรักษาไม่ได้เนี่ยจูจินก็ได้พาปากูเนี่ยมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งเพื่อจะรักษาเขาหลวงพ่อก็ได้ทำพิธีสวดมนต์อ้อนวอนรักษาให้เขาแต่หลวงพ่อแม่งก็โคตรบ้าพลังสุดๆครับตบปากูไปกระสอบทรายเลยจนทำให้พ่อปากูเนี่ยทนไม่ไหวมึงต่อยลูกกูก็เลยลุกต่อยบาทหลวงคืนร่วงเลยนะเลยเอาคนทั้งโบสถ์เนี่ยหน้าเวอกันหมด และเมื่อพวกเขาเดินทางกลับเนี่ยพ่อปากูก็ได้ต่อว่าจูจินที่มาที่แบบนี้ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะทำให้เถียงกันยกใหญ่พอจูจินเธอก็ด่าไม่เว้นผู้ใหญ่ทำให้พ่อปากูเนี่ยไล่เธอลงจากรถและบอกว่าความรักเนี่ยมันไม่พอหรอกนะเพราะปากูเนี่ยได้กลายเป็นตัวประหลาดแล้วใครจะอยากแต่งงานอยู่กินด้วยซึ่งจูจินเนี่ยก็ได้เรียกปากูให้ไปกับเธอแต่ปากูเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ลงครับทำให้พ่อและคนอื่นๆเนี่ยต้องทิ้งจูจินไว้ที่นั่นลำพัง และเมื่อเวลาได้ผ่านไปสักพักสื่อมวลชนเนี่ยกลับไปเข้าข้างด็อกเตอร์บุญซะงั้นแถมแกเนี่ยยังไปออกทีวีเอาอาหารไปทดลองกินโชว์อีกสภาพเหมือนขี้เลยนะแต่บอกว่ารสชาติอร่อยมีโปรตีนเยอะกินมื้อหนึ่งเนี่ยอิ่มไป3วันแถมแกยังอ้อนวอนสื่อให้เลิกใส่ร้ายแกได้แล้วเพราะจะได้วิจัยกันต่อเพราะมันคืออาหารของอนาคตก็เป็นได้และนั่นมันก็ทำให้หัวหน้าของซังวอนเรียกเขาไปพบครับว่าให้เลิกทำสารคดีเกี่ยวกับมนุษย์ปลาได้แล้วและให้ทำลายหลักฐานทิ้งให้หมดซึ่งซังวอนเนี่ยก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะแต่หัวหน้าเนี่ยก็บอกมาแบบนี้ ซึ่งต่อมาสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้เอารูปของปากูตอนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยและกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปสาวแหนต่อหน้าพยาบาลแม่งมันแค่รูปสองรูปขยับไปมานะพยาบาลหน้าหมาเนี่ยก็ร้องไห้ตีบทโคตรแตกทำให้ข่าวนี้เนี่ยสังคมเชื่อครับและก็มองปากูว่าเป็นโรคจิตซะงั้นและต่อมาทนายคิมเนี่ยก็ได้รู้ความจริงว่าบริษัทยาเนี่ยถูกซื้อไปโดยบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนี้เนี่ยมีทุนมหาศาลและจะยอมจ่ายค่าผ่านทางทั้งหมดและต่อว่าปากูที่ไม่บอกว่าตัวเองสาวแหนในโรงพยาบาลแต่พ่อของเขาเนี่ยก็แก้ตัวไปว่าใครก็สาวแหนก็ทั้งนั้นแหละแต่ป้ากูเนี่ยก็ได้บอกสังวรว่าเขาเนี่ยไม่ได้สาวแหนครับเขาเนี่ยโดนใส่ร้ายใครจะไปสาวแหนในโรงพยาบาลกันเดี๋ยวพยาบาลก็ไปบอกหมอหรอกว่าคนไข้ชักค่ะหมอและวันที่ศาลตัดสินคดีก็มาถึงครับศาลเนี่ยกลับบอกว่าบริษัทยาเนี่ยไม่มีความผิดซะงั้นสงสัยศาลเนี่ยโดนยัดเงินซึ่งข่าวด้านแย่ๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการโดนใส่ร้ายจากบริษัทยักษ์ใหญ่จนมีคนเกลียดชังปากูเพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจและเป็นพวกคอมมิวนิสต์กลายเป็นม็อบใหญ่โตวุ่นวายทั้งเมืองและมันก็ทำให้ปากูเนี่ยตัดสินใจหนีออกไปจากพ่อและสังวรครับตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะแถมก็ยังไม่รู้ว่าลึกๆเนี่ยปากูคิดอะไรอยู่และในขณะที่สังวรกำลังเก็บเหล่าข้อมูลของมนุษย์ปลาไปทิ้งรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนในม็อบเนี่ยจะรู้แล้วนะว่าสังวรเนี่ยเป็นคนทำข่าวเรื่องนี้ทำให้เขาเนี่ยโดนทำร้ายจากคนในม็อบที่เกลียดชังมนุษย์ปลา เมื่อซังวอนกลับมาบ้านเขาก็ได้เจอกับปาร์คกูอยู่ในห้องน้ำครับปาร์คกูเนี่ยก็ได้เล่าว่าเขาเนี่ยเดินไปเรื่อยๆและก็โดนเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำร้ายเข้าเขาเนี่ยจึงกลับมาที่นี่ซังวอนจึงทำแผลให้เขาปาร์คกูได้ขอร้องให้ซังวอนเนี่ยช่วยเขาเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากไปทะเลอีกครั้งเพราะเขาเนี่ยเคยไปครั้งเดียวและอยากไปอีกซังวอนเนี่ยจึงสัญญาที่จะพาเขาไป มาอีกวันครับซังวอนเนี่ยได้ไปหาทนายคิมแต่ก็ไม่พบแต่กลับไปเจอทนายคิมเนี่ยกำลังคุยตกลงอะไรสักอย่างกับบริษัทยาสงสัยทนายคิมเนี่ยจะหักหลังซะแล้วและเมื่อซังวอนเนี่ยกลับมาบ้านเขาก็ต้องตกใจอย่างมากเมื่อเห็นปากูเนี่ยผูกคอตายอยู่เขาเนี่ยจึงรีบไปช่วยและเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอเนี่ยก็บอกว่าปากูเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเพราะเชือกเนี่ยแค่โดนเหงือกเท่านั้นและเมื่อทนายคิมมาก็มาหาเรื่องซังวอนเลยนะเพราะรู้แล้วว่าซังวอนเนี่ยเป็นนักข่าวแต่ไม่ยอมบอกแอบเขียนรายงานข่าวอยู่ตลอดซังวอนก็สวนกลับไปว่าแล้วคุณล่ะไปตกลงอะไรกับบริษัทยาแต่ทนายคิมเนี่ยกลับบอกว่าที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยคดีไม่มีทางชนะได้พ่อปากูที่นั่งฟังอยู่ก็นึกว่าจะโกรธนะดันถามว่าได้ค่าชดเชยเยอะไหมพอให้ปากูใช้ทั้งชีวิตหรือเปล่าซังวอนเนี่ยก็เสียใจที่เขาพูดอย่างนั้นแต่ปากูเนี่ยก็ได้เปิดประตูออกมาแล้วก็บอกทุกคนเนี่ยให้เลิกทะเลาะกันได้แล้ว ต่อมาป้ากูก็ได้มาหาจูจินแต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้ไล่ให้เขาเนี่ยไปจากชีวิตเธอซะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้หลอกใช้เขามาตลอดไม่ว่าจะเป็นการขายเขาคืนให้บริษัทยาหรือไปตั้งกระทู้ในเน็ตเนี่ยก็ล้วนทำไปเพื่อเงินและก่อนที่ป้ากูจะไปเขาก็ได้ยื่นเงินให้จูจินและพูดว่าเขาเนี่ยอยากทำอะไรเพื่อเธอบ้างก่อนที่จะเดินหนีออกมา ซึ่งต่อมาปากูก็ยอมไปหาบริษัทยาด้วยตัวเองซะงั้นครับเขาเนี่ยก็โดนนำตัวเนี่ยกลับไปทดลองต่างๆนานาทรมานเนี่ยกลับไม่ใช่คนจนตัวเขาเนี่ยเป็นลมหมดสติลงไปแต่พวกหมอเนี่ยกลับหัวเราะเยาะแต่เมื่อดร.บรุนเนี่ยมาพบเขาเขาเนี่ยกลับต่อว่าพวกหมอนั่นเพราะปากูเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกันควรให้เกียรติเขาเหมือนคนคนหนึ่งและดร.บุญเนี่ยก็ได้ไปคุยกับประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ได้ซื้อบริษัทยาและโครงการวิจัยของเขาไปเพราะตอนนี้อาหารได้ทำเสร็จเตรียมขายแล้วแต่ว่าไอ้ประธานเนี่ยกลับตั้งราคาโคตรแพงครับซื้อได้แต่คนรวยเท่านั้นนะซึ่งมันก็ผิดต่อความตั้งใจของด็อกเตอร์ที่ต้องการให้คนยากไร้เนี่ยได้กินของพวกนี้แต่ประธานเนี่ยกลับไม่สนใจครับสนใจแต่เงินอย่างเดียวบอกว่าความต้องการเนี่ยมันสูงเราเนี่ยจึงต้องตั้งราคาแพงและมันก็ทำให้ความฝันของดร.บุญเนี่ยที่อยากนำอาหารที่วิจัยส่งให้คนยากไร้ในพื้นที่ที่ขาดแคลนพังลงไปซึ่งต่อมาไม่นานปากูเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงซังวอนเนี่ยก็ได้เห็นหน้าตาของปากูเป็นครั้งแรกเป็นหนุ่มหล่อใช้ได้เลยและนั่นมันก็ทำให้ซังวอนเนี่ยล้มเลิกการเป็นนักข่าวเพราะเขาเนี่ยต้องทำแต่เรื่องไร้จรรยาบรรณพอขนาดมางานศพเนี่ยยังต้องติดเครื่องดักฟังไปด้วย จากนั้นซังวอนเนี่ยก็ได้ไปทะเลกับพ่อปากูครับเพื่อไปลอยกระดูกของปากูจูจินเนี่ยก็ได้ไปด้วยซึ่งในเวลาต่อมาคดีของปากูเนี่ยก็โดนรื้อขึ้นมาโดยทนายคิมจนทำให้ศาลตัดสินดร.บุญเนี่ยให้ติดคุกถึง7ปี ส่วนทนายคิมเนี่ยก็ไปลงเล่นการเมืองซะงั้นเพราะดังแล้วพ่อปากูเนี่ยก็ไปทำงานรับใช้สังคมส่วนจูจินเนี่ยเธอก็สอบเป็นข้าราชการได้ซังวอนก็ขอนายให้ย้ายเขามาแผนกตัดต่อเพราะเขาเนี่ยไม่อยากสุงสิงกับใครหรือออกไปทำงานข่าวข้างนอกและเพื่อนๆจำซองจดหมายที่จูจินยื่นให้ซังวอนต้นเรื่องได้ไหมครับผมเนี่ยเกือบลืมไปแล้วนะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาดร.บุญที่เรือนจำและก็นำภาพถ่ายในซองให้ดูเขาเนี่ยได้ถามดร.ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปากูยังไม่ตายใช่ไหมซึ่งด็อกเตอร์ก็ได้เล่าความจริงให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วด็อกเตอร์เนี่ยได้สารภาพกับปากูไปแล้วว่าเขาเนี่ยช่วยปากูได้ตั้งแต่วันแรกแต่ไม่ยอมช่วยแต่เขาเนี่ยก็บอกปากูอีกว่าถ้าจะให้เขาช่วยตอนนี้เนี่ยก็ช่วยได้แต่ปากูเนี่ยก็ปฏิเสธการรักษาซะงั้นเขาเนี่ยบอกด็อกเตอร์ว่าเขาอยากใช้ชีวิตเหมือนปลาด็อกเตอร์เนี่ยจึงพาเขาไปที่ทะเลซึ่งก่อนลงทะเลเนี่ยเขาก็ได้บอกด็อกเตอร์ว่าถ้าสังวรมาถามอะไรก็ให้บอกความจริงไปทั้งหมดด็อกเตอร์นั้นก็ถามกลับว่าทำไมล่ะปากูก็ตอบว่าเพราะการค้นหาความจริงเนี่ยเป็นงานของนักข่าวที่แท้จริงก่อนที่เขาเนี่ยจะลงทะเลไปซึ่งพอซังวอนรู้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยร้องไห้ซึ้งในปากูเลยครับที่ปากูรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเนี่ยเป็นนักข่าวแต่ก็ยอมให้ซังวอนเนี่ยมาหาประโยชน์จากเขา พอซังวอนกลับมาที่ทำงานก็ได้พบกับจูจินอีกครั้งซึ่งเธอก็ได้ยื่นเทปวิดีโอให้เขาก่อนที่จะกลับไปและบอกซังวอนว่าเขาเนี่ยอาจจะทำบางอย่างกับมันได้พอซังวอนเอามาเปิดดูเนี่ยมันก็เป็นวิดีโอของคู่รักที่มาดำน้ำดูปะการังกันอย่างสนุกสนานก่อนที่ซังวอนเนี่ยจะเหลือบไปเห็นตัวอะไรบางอย่างมันก็คือปากูนั่นเองครับและมันก็ทำให้เขาเนี่ยยิ้มออกเพราะได้รู้ว่าปากูเนี่ยยังไม่ตายและก็ได้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองและหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียดสีสังคมสักหน่อยนะ เช่นการที่สังคมไปให้ค่ากับสิ่งที่ผิด แต่ได้ประโยชน์กลับละทิ้งความจริงไป หรือว่าป้ากูเองเนี่ยที่โดนคนรอบข้างเนี่ยหวังประโยชน์แอบแฝงอยู่เสมอ ไม่ว่าพ่อที่ต้องการเงิน สังวรที่ต้องการข่าว จูจินเนี่ยก็ต้องการเงินจากเขา ทนายคิมเนี่ยก็ต้องการชื่อเสียง ทุกคนเนี่ยล้วนมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ จนทำให้ปากูเนี่ยเบื่อโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เลยเลือกเป็นปลาซะเลย และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน Rotten Tomato 92%ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ MozzVideo ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ